การที่เรามีโอกาสได้เลือกทางเดินชีวิตของเราเองนะคะแล้วทำในสิ่งที่เราถนัดเราชอบเรารักนั่นเป็นความสุขที่สุดค่ะเพราะงานจะไม่เป็นงานอีกต่อไปค่ะ ดังนั้นเราต้องเลือกชีวิตที่เหมาะกับตัวเราค่ะ แนะนำตัวเองก่อนนะคะเภสัชกรหญิงดรอโณทัยงามวิชัยกิจค่ะหรือคนชอบเรียกกันว่าอาจารย์เนะอาจารย์ดรเนะนะคะ ปัจจุบันทำงานเป็นอาจารย์นะคะสอนวิชาการตลาดอยู่ที่สาขาวิชาวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ นะคะหันเหมามาเริ่มอาชีพการสอนนะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเริ่มอาชีพมาตั้งแต่เภสัชกรโรงพยาบาลมาก่อนนะคะแต่ทำแล้วรู้สึกว่าเราอยากเรียนรู้เราชอบด้านธุรกิจมากกว่าก็เลยไปเริ่มอาชีพใหม่ต่อด้านทางเภสัชกรการตลาดค่ะ ก็ เริ่มตั้งต้นตั้งแต่ผู้แทนยานะคะจนเป็นผู้จัดการผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งแน่นอนว่าการเป็นผู้จัดการผลิตภัณฑ์หรือ Product Manager เนี่ยต้องอาศัยความรู้ด้านปริญญาโทด้วยตอนนั้นก็ต้องเรียนปริญญาโทไปด้วยทำงานไปด้วยก็เลือกเรียนปริญญาโทด้านการตลาดที่ธรรมศาสตร์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการดูแลหน่วยธุรกิจยานะคะเวชภัณฑ์ นะคะของเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบบีแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเป็นผู้จัดการดูแลฝ่ายขายตลอดทั้งประเทศเลยนะคะของผลิตภัณฑ์นมผงสำหรับทารกค่ะ นะคะแล้วก็ออกมา ทำเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดได้อยู่พักหนึ่งก็เพราะว่าตัวเองชอบด้านการตลาดค่ะ แล้วก็อยากเรียนรู้ให้มันเป็นเชิงลึกมากขึ้นก็เลยมีโอกาสได้ไปเรียนต่อปริญญาเอกนะคะด้วยทุนให้เปล่าของรัฐบาลไทยนะคะที่ Asian Institute of Technology ค่ะซึ่งเป็นมหาลัยที่ดีมากๆค่ะในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ในเรื่องของการวิจัยนะคะ ไปเรียนอยู่ได้สามปีครึ่งก็จบการศึกษา ก็พบว่าตัวเองสนใจที่อยากจะถ่ายทอดความรู้นะคะมันน่าจะเป็นน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะเป็นแนวทางที่เหมาะกับตัวเองแล้วก็พบว่าเรื่องการเขียนหนังสือก็เป็นสิ่งที่ชอบก็เลยตัดสินใจเลือกทำงานที่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะเพื่อเป็นการให้ความรู้ผ่านตำรานะคะผ่านการ เป็นการให้ความรู้ทางไกลนะคะแก่นักศึกษาที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะ นะคะเป็นมหาลัยเปิดแห่งเดียวในประเทศไทยก็รู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับเราเพราะเราอยากให้ความรู้คนทำงานแล้วคิดว่าคงจะดีมากๆเลยถ้าเกิดว่าอาจารย์ที่สอนด้านการตลาดเคยมีประสบการณ์ในการทำการตลาดจริงๆมาก่อนด้วยตัวเองมันคงเป็นการผสมผสานการสอนระหว่างความรู้ทักษะประสบการณ์ทำให้การสอนสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะก็เลยตัดสินใจเริ่มอาชีพการสอนเป็นอาจารย์สอนการตลาดเลยก็พบว่ามีความสุขค่ะและปัจจุบันก็ยังทำงานเขียนหนังสือนะคะเพื่อให้ความรู้ด้านการตลาดด้วยนะคะอย่างเช่นหนังสือเรื่องพุทธ Marketing ซึ่งเสนอแนวคิดเรื่องการตลาดมาผสมกับพุทธศาสนาทำอย่างไรเราจะทำการตลาดได้ดีนะคะมีความสุขแล้วก็สำเร็จได้เงินด้วยได้กำไรด้วยนี่คือแนวคิดแบบนั้นค่ะอยากให้คนไทยทำธุรกิจแล้วเป็นธุรกิจที่ดีนะคะในเชิงพุทธศาสนาเอาศาสนาที่เป็นศาสนาประจำชาติของเรามาใช้ นะคะ ก็เขียนร่วมกับทันตแพทย์สมสุจีราวางตลาดไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีผลงานก็คือรวยติดจรวดแค่รู้ทันการตลาดกับปั้นแผนตลาด สิบ วันสำเร็จ สิบ ปีนะคะ ซึ่งกำลังจะออกมาในเดือนที่จะถึงนี้ นะคะ ก็มีความสุขกับการถ่ายทอดความรู้ค่ะ ในทุกรูปแบบ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเป็นการปัจจุบันก็เริ่มทำ Facebook Live ด้วยนะคะ ก็คือออกอากาศนะคะ คุยเรื่องความรู้ด้านการตลาด บางครั้งก็เชิญผู้ประกอบการตัวจริงมาสัมภาษณ์ด้วยนะคะ เพราะเชื่อมั่นอย่างนี้ค่ะ ว่าถ้าเราหลงไหลในการถ่ายทอดแล้วเราก็ถ่ายทอดได้เต็มที่ค่ะ การถ่ายทอดความรู้ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นแค่ภายในห้องเรียนเท่านั้น เราสามารถถ่ายทอดความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกรูปแบบค่ะ ก็เลยเป็นที่มาทำให้มีงานอดิเรกคือตั้ง Facebook ด้วยนะคะ โดยใช้ชื่อเต็ม Facebook ว่า Marketing Everywhere by Anothai ค่ะ หรือตัว address ก็คือ assign anothai marketing ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่มีความสุขกับมันค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเรามีความสุขเนี่ย เราจะมี energy มากมายที่เราจะทำนู่นทำนี่ค่ะ โดยที่เรื่องเงินมันจะเป็นอันดับที่มันถัดๆไป เราแทบจะไม่มองมาเลยค่ะ เราจะมองแต่ว่าเออเราอยากทำงานที่เราชอบ เรามีความสุข งานไม่ใช่งาน นะคะ ทุกอย่างเป็นอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขไปกับมัน นะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ทุกคนค่ะ หาสิ่งที่เราถนัด หาสิ่งที่เราชอบ ทุกคนมีทางเลือกเสมอค่ะ แล้วน้องเภสัชก็เช่นกันค่ะ มีทางเลือกเยอะแยะมากมายที่จะ ที่จะให้ค้นหาให้ศึกษาว่าอะไรเป็นสิ่งที่เป็นตัวเราค่ะ หาให้เจอตั้งแต่แรกนะคะ แล้วชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นเยอะกับการทำงานค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วติดตามกันได้ที่ Facebook นะคะ สามารถถามไถ่นะคะ ปรึกษานะคะ หรือติดตามสาระด้านการตลาดได้ค่ะ อโณทัย marketing ค่ะ